ขั้นแรกให้เราคล้องเชือกเป็นวงกลมค่ะ หลังจากนั้นถัก แปด เอ็กซ์ ลงในห่วงตรงนี้นะคะ รวบห่วงไปที่หลักแรกนะคะ ตัดปลายเชือกค่ะ ก็จะได้ วงกลมในลักษณะนี้ค่ะ กลีบดอกเราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่สามค่ะ สำหรับกลีบแรกนะคะ ให้เราถัก double crochet สามครั้งค่ะ โดยที่ยังไม่รวบห่วงนะคะ ถัก double crochet สามครั้งลงในหลักแรก แล้วก็รวบเป็นหนึ่งห่วงค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สอง ถัก double crochet สี่ครั้งลงในหลักถัดไปค่ะ หลังจากนั้นให้เรารวบเป็นหนึ่งห่วงค่ะ ทำซ้ำเหมือนเดิมก็คือถักโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ลงไปในหลักถัดไปอีก สี่ครั้งค่ะ รวบเป็นหนึ่งห่วง โซ่สอง เราจะทำซ้ำจนครบทั้งหมดแปดกลีบด้วยกันค่ะ พอเราถักโซ่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการรวบห่วงไปที่โซ่สามหลักที่สี่ตรงนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม รวบห่วงไปที่หลักที่สี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการตัดปลายเชือกนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกแปดกลีบ ลักษณะนี้ค่ะแถวต่อไปเป็นใบไม้ค่ะ หนึ่งจะเลือกใช้เป็นสีเขียวเบอร์ห้าสิบสามตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นระหว่างช่องว่างของโซ่สองตรงนี้ค่ะ ให้เราถักโซ่สามเป็นหลักแรก หลังจากนั้นถัก double crochet อีกสองครั้งลงในช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วถักโซ่สามค่ะ เว้นโซ่สองตรงนี้นะคะ หนึ่งช่อง แล้วก็มาแทง double crochet สามครั้งลงในช่องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง double crochet อีกสามครั้งลงในช่องเดิมค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่สาม เว้น หนึ่งช่อง แทง double crochet สามครั้งค่ะ เสร็จแล้วโซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็ double crochet อีกสามครั้ง เราจะทำลักษณะเดิมค่ะ จนได้ ครบทั้งหมด สี่คู่นะคะ อันนี้ได้หนึ่ง สอง ถักโซ่สาม double crochet สามครั้งค่ะ โซ่สอง double crochet อีก สามครั้ง เสร็จแล้วถักโซ่สามค่ะ double crochet อีกสามครั้งลงในช่องแรกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วถักโซ่สอง นับนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม รวบห่วงไปที่หลักนี้ค่ะ แล้วก็ตัดปลายเชือกได้เลย แถวที่สามจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แถวที่สี่หนึ่งจะเลือกใช้เป็น สีดิบค่ะ เบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ เราจะมาเริ่มตรงที่เป็นมุมตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม double crochet หนึ่งครั้งลงในช่องเดิมค่ะ หลังจากนั้นเห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีสามหลักให้เราถัก double crochet ลงไป ทั้งสามหลักค่ะ พอมาถึงจุดนี้ให้เราถัก triple crochet นะคะ ก็คือการพันเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็แทงลงไปตรงที่เป็นโซ่สองของกลีบดอกตรงนี้ค่ะ เก็บ ทีละสองห่วง หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามค่ะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ double crochet สามหลัก พอมาถึงตรงมุมตรงนี้ให้เราถัก double crochet สองครั้งค่ะ ลงในโซ่สองตรงนี้ เสร็จแล้วก็ถักโซ่สองครั้งนะคะ double crochet อีกสองครั้ง ลงไปในช่องเดิมค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้เป็นลักษณะที่เป็นมุมแบบนี้ค่ะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมไปจนจบแถวเลยนะคะ ตรงมุมสุดท้ายที่เราจะจบแถวตรงนี้จะมาบรรจบกับช่องแรกที่เราเริ่มต้นค่ะ ให้เราถักโซ่สอง เสร็จแล้วนับโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม รวบห่วงไปที่หลักแรกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดปลายเชือกได้เลย สำหรับแถวที่สี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเราจะมาถักในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้จะแนะนำเบอร์นี้ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ เป็นสีใหม่ล่าสุดเลย สำหรับแถวสุดท้ายค่ะ เราจะเริ่มถักจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แทง X ลงไปที่หลักแรก สำหรับแถวสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก X ทุกหลักเลยค่ะ พอมาถึงตรงมุมตรงนี้ให้เราแทง X ลงไปสองหลักค่ะ หลังจากนั้นก็แทง X ทุกหลักค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายเชือกค่ะ แล้วก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะในแถวนี้